ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆคุณแม่มีของสวยงามฝากค่ะ ค่ะเป็นผ้าโฮนสีฟ้านะคะ ค่ะสีฟ้าใสค่ะสวยงามมากค่ะสีฟ้าน้ำทะเลค่ะเป็นผ้าโฮนนะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะเป็นงาน งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะลายโฮนนะคะ สีฟ้าค่ะสีฟ้าค่ะสวยงามมากค่ะสำหรับเหมาะสำหรับใช้ในวันแม่ก็เหมาะสมนะคะหรือวันศุกร์ก็ได้ค่ะ ค่ะผ้าโฮนสีฟ้าค่ะค่ะราคาเป็นของฝากงานฝากขายนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพัน ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าลายโฮนค่ะสีฟ้าค่ะสวยค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นโฮนประยุกต์ใหม่ค่ะเรียกว่าโฮนประยุกต์ใหม่ค่ะราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะโฮนประยุกต์ใหม่ค่ะ ค่ะราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสีอันนี้ค่ะเป็น ออกโทนสีชมพูนะคะเป็นผ้าลายโฮนแบบประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะสวยนะคะดูดีโดดเด่นมากค่ะค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นลายโฮนนะคะค่ะผ้าโฮนค่ะ ค่ะเป็นผ้าฝากขายนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเป็นงานฝากขายนะคะค่ะมีเจจัวหน้านางด้วยค่ะนี่ก็ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะท่านชอบก็โทรทักบอกคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะท่านอยากให้ผ้านิ่มค่ะนิ่มอ่อนละมุนละไมให้ท่านแช่น้ำยาผ้านุ่มนะคะ ปรับน้ำยาผ้านุ่มค่ะไว้ประมาณสักสิบนาทีค่ะแล้วก็ยกขึ้นนำมารีดค่ะมันจะนิ่มมากค่ะผ้าจะนิ่มนะคะ ค่ะนี่ก็ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะเป็นงานฝากขายนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ได้งานฝากขายมาหลายผืนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะรหัสแปดนะคะหยิบยกให้พี่น้องชาวไทยได้ดูค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นหมี่ขั้นแบบประยุกต์ใหม่นะคะหมี่ขั้นค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะค่ะผืนผ้าออกโทนสีออกสีครั่งค่ะสีแดงครั่งนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย
ทอนยี่สิบ
บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ
ขอติดตัวแล้วแม่สี่สิบบาท
ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นหมี่ขั้นประยุกต์ใหม่นะคะสวยนะคะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นวันนี้มีงานฝากขายเยอะนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเขาเรียกว่าผ้าตีนแดงค่ะนี่ก็เป็นผ้าตีนแดงนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะค่ะเป็นหมี่โฮนตีนแดงนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนหนานิ่มแน่นค่ะหนาแน่นมากค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะรหัสห้านี่ค่ะเป็นหมี่โฮนขั้นแบบประยุกต์ใหม่นะคะ สวยโดดเด่นมากค่ะเป็นเชิงล่างเป็นเชิงแดงตีนแดงนะคะ ค่ะสวยค่ะโดดเด่นมากค่ะราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นหมี่ไหมบ้านค่ะเป็นหมี่โฮนประยุกต์นะคะค่ะขั้นแบบโฮนประยุกต์ค่ะค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าโฮนประยุกต์ค่ะออกโทนสีออกแดงส้มๆนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ อมชมพูอมแดงนะคะ ค่ะ อมส้มค่ะ ชมพูอมส้มค่ะ สวยค่ะ ค่ะ คุณแม่ว่าสวยงามมากคือโดดเด่นมากค่ะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนด้วยค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ โดดเด่นค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ หนามากเลยค่ะ ค่ะ เป็นงานฝากขายวันนี้งานฝากขายเข้าเยอะค่ะ วันนี้ค่ะ ลูกหลานนำมาฝากขายค่ะ ทอแล้วก็เห็นคุณแม่ว่าคุณแม่ขายในยุคมีช่อง YouTube ลูกหลานก็เลยมาฝากขายค่ะ ถ้างานฝากขายจะอยู่ที่พันสี่นะคะ คุณแม่ไม่ได้บวกกำไรนะคะ ค่ะ ขายให้ลูกให้หลานค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ นี่ก็ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ นี่ก็สีเขียวค่ะ เป็นหมี่ขอขั้นนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ เป็นเขียวเหนียวซับนะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคานี้พอเอื้อมมือถึงพอหยิบพอจับเอาไปเป็นของขวัญฝากค่ะ ในวันเกษียณก็โอเคเหมาะสมนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ เป็นงานค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ อันนี้รหัสสองนะคะ เป็นงานฝากขายวันนี้งานฝากขายคุณแม่มีมีเยอะนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ เป็นหมี่โฮนนะคะ ค่ะ เป็นลายโฮนค่ะ อยู่นี้มีอยู่สามผืนนะคะ ชุดนี้ค่ะ ค่ะ รหัสสองค่ะ ค่ะ เป็นลายโฮนค่ะ อยู่ที่พันสี่ร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ รหัสสองค่ะ ค่ะ เป็นหมี่ลายโฮนค่ะ ชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่นะคะ วันนี้งานฝากขายอยู่ที่พันสี่อยู่ชุดหนึ่งนะคะ ค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ เป็นหมี่ลายโฮนค่ะหนึ่งพันสี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ ท่านชอบผืนไหนโทรทักนะคะ รหัสสองก็สวยนะคะ อันนี้รหัสหนึ่งค่ะ